มีคนบอกว่า มึงสิเป็นบ้าอีหยัง มาเปิดเพจอีหยัง มาโพดมาโพแท้ โอ้ย บ่อยากสิบอก บ่ว่าเป็นเพจเสื้อผ้าแฟชั่นมือสอง หรือนะเสื้อผ้าห้องเสื้อใบบัวนำเข้า ฉันก็นำเข้ามาเองเลยจากเมืองนอก เขาว่าเฮ็ดดีดี นำเสื้อผ้ามา ฉันก็นำเสื้อผ้าเข้ามาจากเมืองนอก เบิดเงินก็หลายหมื่นแล้วล่ะ แต่ว่าก็ยังขายบ่ซันได้ แล้วบัดทีนี้ขายบ้านและที่ดิน เพจขายบ้านที่ดินก็มีว่าซั่น ฉันก็เฮ็ด เขาว่าเฮ็ดอสังหา มันรวยรวย ฉันก็เฮ็ด ก็เบิดเงินหลายก็บ่เป็นหยัง ก็ได้บ้านมาหลายหลัง ก็ถ่าขายอยู่นี่ล่ะ คนก็ว่ามันถ่าโควิด โควิด ก็งืดงืด บัดทีนี้ เขาว่า หน้าเธอคืองามแท้ ว่าซั่น <laughs> บ่ได้ย้องเด้ แต่ก็คิดว่าหน้าก็สิคือเขาว่า ผู้ใดว่าเฮางาม เฮาต้องยอมรับความจริงเด้ว่าเฮางาม ฉันก็มีเพจอีก Health and Beauty by ยุ ว่าซั่น ขายฮอดยาสีฟัน โอ้ย ก็เบิ่งแข้วฉันแหน่ งามคือหยัง <laughs> หน้าฉันก็เนียน เพราะว่าฉันใส่สินค้าคุณภาพ Artistry ราคาก็บ่แพง แข้วฉันก็ใส่ของดี ทุกอย่างในเรือนร่างของฉันเป็นของดีเบิดเลย ช่วงนี้มันโควิดอะ ไปเฮ็ดหยังมันก็เฮ็ดยาก Work from home ว่าซั่น ออฟฟิศฉันก็เบิดบักหลาย ฉันก็เวิร์กแหน่บ่เวิร์กแหน่ล่ะ from home อะ ฉันก็ออกมาข้างนอก โอ้ย บัดใดโควิดมันสิเบิด เอาเป็นว่าผู้ใดที่เป็นหมู่หรือรู้จักกันน่ะ ก็ติดตามเพจแหน่เด้อ เพจอีหยังหกเพจเจ็ดเพจก็ติดตามให้แหน่เด้อ ยูทูบก็เฮ็ด ตอนนี้ 5 บาท 10 บาท เงินสลึง ฉันเอาเบิดซุอย่างเลย โอ้ย น้ำลายมันกระเด็น บ่แม่นหยังเด้ ตอนนี้ก็เฒ่าแฮง อายุก็ตั้งสิ 50 ปีแล้ว ก็ยังมามีลูกน้อยอยู่ ค่านมก็แพง เอาเบิดซุอย่างล่ะตอนนี้ เอา ฝากกดติดตามแหน่เด้อ ทุกเพจนั่นล่ะ อย่ากดติดตามอย่างเดียวเด้อ สั่งนำแหน่สินค้าน่ะ อยากได้สินค้าหยังก็สั่งแหน่ อยากได้ยาสีฟันก็สั่งไปสีแข้วเจ้าของอะแหน่ อยากได้เสื้อไปใส่ราคาบ่แพง นำเข้าจากเมืองนอกเมืองนา ก็สั่งเอาแหน่ หรืออยากได้เฮือนราคาบ่แพงถูกๆ น่ะ ก็เอาแหน่ มีหลายหลังคักอยู่ซุหม่องซุแก่ ที่ดินเปล่าหมู่นั้นก็มี เอาส่ำนี้ล่ะ เบียร์โควิด ข้าวก็ได้กินในรถ สิไปไสก็ปิดปาก ก็มีแต่ตอนเว้านี่ล่ะ ที่สิได้เห็นปากกัน ส่ำนี้ล่ะ <laughs> แต่อยากหัว